สวัสดีครับ แฟนๆ InfinityGhoster เรื่องราวที่ผมได้ยินมาจากนักเดินทางผู้หนึ่ง ที่เล่ากันปากต่อปากในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย ว่ากันว่า บนถนนสายเก่าที่คดเคี้ยว เลียบไปกับป่าทึบในจังหวัดกาญจนบุรี มีเงาของนักเดินทางคนหนึ่ง ที่ยังคงปรากฏกายให้เห็นอยู่เสมอ ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เงานั้นก็ยังคงมุ่งหน้าไปข้างหน้า ไม่เคยหยุดพัก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาที่แทบจะถูกลืมเลือน มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเพลิง เขาเป็นนักเดินทางพเนจร รักอิสระ และไม่เคยมีที่อยู่ที่แน่นอน เพลิงเป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดจา แต่แววตาของเขามีประกายแห่งความกระหายที่จะออกไปเห็นโลกกว้างอยู่เสมอ ผู้คนในหมู่บ้านมักจะเห็นเขาเดินแบกเป้เก่าๆผ่านไปมา พร้อมกับรอยยิ้มจางๆที่ประดับอยู่บนใบหน้า เขาไม่เคยเล่าว่าเขามาจากไหนหรือจะไปที่ใด รู้แค่เพียงว่าเขามักจะหยุดพักที่หมู่บ้านแห่งนี้เพียงชั่วคราวก่อนจะออกเดินทางต่อ วันหนึ่ง เพลิงออกเดินทางไปตามเส้นทางป่าลึกที่ชาวบ้านเตือนว่าอันตราย และเต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสำรวจโลกกว้าง เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป มีข่าวลือว่าเขาตั้งใจจะเดินทางข้ามภูเขา เพื่อไปยังอีกจังหวัดหนึ่งที่ไม่เคยมีใครในหมู่บ้านเคยไปถึง แต่แล้วเขาก็หายไป ไม่มีใครเห็นเพลิงอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น ชาวบ้านออกตามหาหลายวัน แต่ก็ไม่พบร่องรอยใด ๆ ทุกคนต่างคิดว่าเขาคงจะเสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุหรือสัตว์ร้ายในป่าลึก แต่แล้วเรื่องราวแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น มีนักเดินทางคนหนึ่งชื่อกร เป็นนักสำรวจรุ่นใหม่ที่เดินทางมายังเส้นทางสายเดียวกับที่เพลิงเคยหายไป กรเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่เขากลับพบเจอเรื่องประหลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขามักจะเห็นเงาคนเดินอยู่ข้างหน้าไกลๆ ซึ่งมีลักษณะคล้ายเพลิง ทั้งเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่ง และเป้เก่าๆที่สะพายอยู่บนบ่า แต่เมื่อเขาเร่งฝีเท้าเข้าใกล้ เงาเหล่านั้นก็จะเลือนหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ก่อนคิดว่าเขาคงตาฝาด หรืออาจจะเป็นเพียงแสงและเงาที่หลอกตา จนกระทั่งวันหนึ่ง ในคืนที่ฟ้ามืดมิดและฝนตกหนัก ก่อนได้หลบฝนอยู่ในกระท่อมร้างกลางป่า ทันใดนั้น เขาก็เห็นเงาของเพลิงเดินผ่านหน้าต่างไปช้าๆ เงาของเพลิงดูซีดจางและโปร่งแสง แต่เขาก็จำได้แม่นยำ ก่อนตัดสินใจเดินตามเงาไปในความมืดมิด เขาพบว่าเงาของเพลิงกำลังเดินตรงไปยังหน้าผาสูงชันที่อยู่เบื้องหน้า ก่อนตะโกนเรียกให้เพลิงหยุด แต่เงาของเพลิงกลับไม่ตอบสนอง มันยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ ราวกับไม่รับรู้สิ่งใด และในที่สุด เงาของเพลิงก็เดินหายเข้าไปในความมืดมิดของหน้าผา หลังจากนั้นกรก็ได้สอบถามเรื่องราวของเพลิงจากชาวบ้าน และเขาก็ได้รู้ว่าที่หน้าผาแห่งนั้นคือจุดที่เพลิงพลัดตกเสียชีวิตเมื่อหลายสิบปีก่อน ร่างของเพลิงถูกค้นพบที่ก้นเหว สภาพศพบ่งบอกว่าเขาพยายามจะเดินทางต่อไป แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต คืนนั้นก่อนนอนไม่หลับ เขาคิดถึงเรื่องราวของเพลิงตลอดเวลา ทันใดนั้น เขาก็นึกขึ้นได้ถึงสมุดบันทึกที่เพลิงเคยทำตกไว้เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ สมุดบันทึกเล่มนั้นเต็มไปด้วยภาพวาดเส้นทางที่ไม่เคยมีใครเดินทางไปถึง ก่อนหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาดูอีกครั้ง และในหน้าสุดท้าย เขาก็พบกับประโยคที่เขียนด้วยลายมือของเพลิงว่า การเดินทางของฉันจะไม่มีวันสิ้นสุด จนกว่าฉันจะพบเจอสิ่งที่ฉันตามหา ผีของเพลิงไม่ใช่วิญญาณอาฆาต แต่เป็นสิ่งลี้ลับที่อธิบายไม่ได้ เป็นเพียงเงาที่ยังคงเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความตั้งใจที่แรงกล้า ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอนใคร แต่เพื่อสานต่อความฝันของตัวเอง ความตั้งใจของเขานั้นแข็งแกร่ง เสียจนร่างกายที่ไร้วิญญาณยังคงเคลื่อนไหวได้ และยังคงเดินไปข้างหน้า โดยที่ไม่รับรู้ถึงการเสียชีวิตของตัวเอง เรื่องราวของเพลิงทำให้ผมนึกถึงคำถามที่ว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา บางทีอาจจะไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นความมุ่งมั่น ความตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้าในทุกย่างก้าว ผีนักเดินทางที่ไม่มีวันหยุดคนนี้ แม้ความตายจะพรากร่างกายไป แต่จิตวิญญาณและความปรารถนาอันแรงกล้าก็ยังอยู่และดำเนินต่อไป คุณคิดว่าเพลิงตามหาอะไร และเขาจะพบเจอสิ่งที่เขาตามหาในที่สุดหรือไม่ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ในการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเขาเอง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เรื่องที่เล่าจะไม่หายไปไหน Infinity Ghoster Infinity Ghoster ฟังให้จบแล้วเธอจะเข้าใจ ว่าบางเสียงมันไม่เคยเงียบจริงๆ Yeah อืมยิ่งฟังยิ่งติด Infinity Ghoster Infinity Ghoster.